จ่ายหลักร้อยสวยหลักล้านสำหรับคนเป็นสิวมาแล้ว อันดับแรกเริ่มบำรุงผิวด้วยตัว First Cream ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นและทำให้ผิวของเราแข็งแรง แนะนำให้ลงกับถาดแล้วก็แปรงแบบนี้นะครับ จะช่วยควบคุมปริมาณเนื้อครีมได้ดี base ม่วงตัวนี้ช่วยปรับให้ผิวกระจ่างใสและเป็นกันแดดในตัวคนผิวมันใช้ได้ ต่อมากับ cushion ตัวดังในตำนานเหมาะสำหรับคนที่ต้องการการปกปิดติดทนแต่ยังได้ความเป็นธรรมชาติคอนซีลเลอร์ Maybelline ใช้สะดวกพกพาง่าย ปกปิดติดทนไม่ตกร่องแต่มีสีให้เลือกน้อย contour เกาหลีใช้สร้างเงาไม่ส้มไม่แดงกำลังดี blush สีส้มสี่หลุมที่จริงใจใช้ mix กันได้สีสดใสไม่แก่ แป้งฝุ่นตัวนี้ใช้ set makeup ให้ติดทน ควบคุมความมันเบลอรูขุมขนเหมือนเราใส่ฟิลเตอร์ให้กับผิว ไฮไลท์ตัวนี้ทาแล้วไม่มันติดทน แต่เวลาโดนไฟแล้วเล่นแสงสวยมาก Sephora Pencil Liner ใครมีปัญหาตามันแพนด้าต้องลองตัวนี้ แนะนำให้ทาแล้วรีบ blend ไม่งั้นน้องจะไม่ไปไหนอีกเลย ขนตาสั้นไม่เด้งตกระหว่างวันต้องลองตัวนี้เพราะโดนตกมาหลายคนแล้ว liner สีน้ำตาลสีชัดคมกริบเขียนง่าย เติมฐานด้วย liner ดำเพิ่มความคม เติม glitter สีทองบริเวณกลางตาล่างเพื่อเพิ่มความวาวซ่าโซจึ้งให้กับลุคนี้อายแชโดว์และที่เขียนคิ้ววันนี้มาจาก palette เดียวกันก็คือตัว Flower Knows เขียนขอบปากด้วย eye shadow stick จาก Blow It by น้องฉัตรเบียร์เติมลิปโทนส้มที่ให้ความติดทนบริเวณด้านในแล้วก็ blend ให้เข้ากันกับขอบปากนะครับเพื่อให้ดู smooth แล้วก็มีมิติมากยิ่งขึ้น ปิดท้ายด้วย gloss จาก Lip It Collection Mermaid โทนสีชมพูนะครับเราก็จะได้ลิปที่ดูเป็นสีส้มเหลือบชมพูให้ความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น วันนี้เบียร์มาแต่งคนเป็นสิวด้วยเครื่องสำอางหลักร้อยให้ดูแล้วนะครับใครสนใจตัวไหนก็ลองไปซื้อตามกันดูนะครับ